สวยขึ้นเป็นกอง เคยหล่อจนผู้หญิงชอบทั้งประเทศ บ้านต้อม ไกรวิทย์ อดีตดารายุค 90 หลังผันเป็นช่างเสริมสวย เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียล เมื่อมีภาพอดีตนักร้องดัง ต้อม ไกรวิทย์ พุ่มสุโข ที่เคยโด่งดังจากการเป็นนักร้องและนักแสดงหนุ่มมาดเข้ม ซึ่งปัจจุบันได้ผันตัวไปเป็นช่างตัดผมฝีมือดี ไว้ผมยาว แถมแต่งสาวเต็มตัว ทำเอาหลายคนสงสัยว่า เพราะเหตุใด ต้อม ไกรวิทย์ถึงเปลี่ยนลุคไปแต่งหญิง โดยต้อม ไกรวิทย์เผยว่า ครั้งหนึ่งพ่อแม่ยอมรับ ถึงขั้นเคยโดนไล่ออกจากบ้านพร้อมแฟนมาแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวมีสามีฝรั่ง คบมา 20 ปี จดทะเบียนสมรสกันแล้ว พร้อมเผยตัวเองมีปัญหาจนต้องพบแพทย์ พร้อมขอบคุณคนที่ยอมรับตัวเองที่เปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ ส่วนคนที่ยอมรับต้อมไม่ได้ต้องขอโทษจริงๆ เพราะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น โดยหลังจากอดีตขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ในอดีตคนนี้ ได้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองจนทำเอาฮือฮาทั้งประเทศ ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยเรื่องของกิจการที่ตนเองนั้นได้ลงทุนลงแรงทำอยู่ และกำลังได้รับผลกระทบเรื่องแรกคือลูกน้อง ต้องยอมรับว่าเด็กหรือบุคลากรที่มีอาชีพช่างทำผม ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีการเตรียมการล่วงหน้ากับชีวิตเท่าไหร่ อีกอย่างชีวิตเขามาจากต่างจังหวัด รายได้ก็ถูกส่งกลับบ้านซะส่วนใหญ่ ก็เลยไม่ได้เตรียมเงินให้ตัวเอง พอถูกสั่งปิดปุ๊บ เราก็บอกว่าคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดให้อยู่กลับบ้านต่างจังหวัด พอกลับบ้านยังมีข้าวกิน แต่อยู่ที่นี่มีแค่รายจ่ายอย่างเดียว รายได้เป็นศูนย์แน่นอน เรา support เขาในระดับหนึ่ง แต่ถึงขนาดอยู่ได้ 100% ก็ยาก ถึงจะทำไม่เต็มเดือนแต่เราคิดให้เต็มเดือนอยู่แล้ว ส่วนที่สองต้องมานั่งดูก่อนว่าใครต้องกลับบ้านต่างจังหวัด เราบอกว่ากลับเถอะ เพราะเราเห็นวี่แววว่ามันไม่รู้ทิศทางแน่นอน สองในส่วนที่ไม่กลับต้องแจ้งให้เรารู้ ลูกน้องต้องมีประมาณ 20 คน ก็ต้องช่วยเหลือและดูแลในฐานะหัวหน้าและเจ้านายที่ดีต่อไป ขอชื่นชมเลยล่ะค่ะ เพราะแม้ตอนนี้คุณต้อมจะไม่ใช่หนุ่มรูปงามของสาวๆเหมือนในอดีต แต่ก็ยังคงมีจิตใจดีและช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอย่างดี